สวัสดีครับผมออฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 37 นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ คลิปออกรัวๆเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ได้โทรไลน์มาหาผมนะครับ โทรมาร้องไห้เลยนะครับเสียใจ น้องผู้หญิงคนนี้นี่ หวนกลับไปเล่นสล็อตใหม่นะครับ โดยสล็อตที่น้องเล่นก็คือสาวที่เหน็บปืนข้างๆนะครับ ทุกคนรู้แล้วนะครับว่าเป็นเกมอะไร น้องหวนตั้งแต่วันที่ 25 ของเดือนสิงหาคมนะครับ จนถึงเมื่อวานนี้ ได้มันมาประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับ แต่วันนี้ หมด 180,000นะครับ ผมก็เตือนน้องแล้วนะครับว่าถ้าน้องมีเงินเมื่อไหร่ระวังให้ดีเพราะตัวเองอายุ 34 ปีเอง เปิดร้านเสริมสวยนะครับ เวลาว่างมันเยอะแล้วตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีลูกค้าไม่เข้า แล้วพอน้องมีเงินหน่อยก็โอนไปเล่นนะครับทุกคน ผม ซื้อหวยถูกนะครับ ผมทายถูกว่าน้องผู้หญิงคนนี้จะต้องกลับไปเล่นพนันใหม่ ทำไงได้ครับมันหมดแล้ว ปั่นเบสละ5 บาท 10 บาทเองครับทุกคน แต่พอมันไม่เข้าก็เริ่มขยับ เป็นเบสละ200แล้วก็ซื้อฟิวเจอร์เป็นพันนะครับ แต่ก่อนน่ะ ได้คูณ16คูณ32สูงสุดยัน64เลยนะครับ เพราะว่ามันหมุน8ครั้งใช่ไหม นั่นแหละเห็นไหมทุกคน นี่แหละเป็นเรื่องด่วนคลิปด่วนที่ผม มาทำคลิปให้ทุกคนฟังเลย คุณลองคิดดูว่าเลิกตั้งแต่เดือนมกรา จนถึงเดือนสิงหานี่ก็ประมาณ7 เดือนนะครับให้7 เดือนเต็มๆ พอมีเงินหน่อยก็เล่น ผมก็บอกแล้วอายุ แล้วหนี้สินต่างๆนี่ก็เกือบหมดแล้วครับเหลืออยู่ 8,000 บาทสุดท้ายณตอนนี้ไปติดหนี้เขาอีก 40,000 บาทนะครับ ทำไงได้ครับ คลิปของผมก็ออกทุกวัน คนเล่นพนันเนี่ยผมเคยพูดเสมอว่า ถ้าคุณเล่นพนันได้ มันมาเดือนหนึ่งหรือ2 เดือนแต่วันที่คุณเสียเนี่ย มันเอากับคุณแค่วันเดียวนะครับวันเดียวจริงๆน้องเล่นตั้งแต่บ่าย 3จนถึง5 ทุ่มนะครับหมดไป180,000มันจะไม่หมดได้ไงครับทุกคน ครั้งละ 20,000 ครั้งละ 30,000 พอหมดไป180,000ก็ให้เขาโอนเงินมาให้อีก 3-4 หมื่นนะครับก็คือยืมเขานี่แหละ ก็ไอเจ้าหนี้คนเก่านี่แหละ ไปเอากับเขาใหม่เขาก็ให้ดิเขากินดอกสบายๆเลยร้อยละ 10เดือนละ 4,000 ตามนั้น เรียบร้อยดีแล้วณตอนนี้แฟนก็ไม่รู้ด้วย คนเล่นพนันทุกคนเนี่ย ผมเดาใจถูกหมดเลยครับ ผมบอกให้เบาให้ลดให้ละ ถ้ากำลังหมดอยู่ ถ้าคุมความประพฤติของเองไม่ได้ให้ไลน์มาหาผม ไม่ไลน์มาครับ กดตะพึดเลย แล้วไอ้ scatter ก็ไม่มาสักทีนะครับฟิงฟิงอยู่งั้นแหละ รู้ตัวอีกทีก็หมด เงินในบัญชีแล้วครับ ทุกคนดูเอาไว้นะครับ คนเล่นพนันทุกคนเนี่ย จะชอบทำอะไรเพื่อตัวเองทั้งนั้นแหละไม่เคยสนใจคนรอบข้างหรอกในตอนที่ตัวเองติดหนักๆตอนที่เล่นพนันได้ อาจจะซื้อทองใส่นะผู้หญิง แต่ก็โกหกแฟนนะครับว่าเอาเงินมาจากที่อื่น พอหมดแล้วเป็นยังไงก็ขายใช่ไหม ขายทองแล้วไปเล่นต่อ พอมันไม่ไหวจริงๆก็แสดงอาการออกมานะครับให้แฟนตัวเองรับรู้ มันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้เกิด กับทุกคนเพียงคนเดียวแน่นอนที่ผมพูดมาเนี่ย เป็นหมื่นเป็นแสนคนนะครับ แต่ละวันของผมเนี่ยผมจะเจอเรื่องราว ของแต่ละคนนี่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่พักหลังนี่จะเจอคนหวนบ่อยมาก หลังจากเลิกมาได้5 เดือน6 เดือนแล้วก็ไปเล่นนะครับ แล้วก็หมดหนักมาก โอ้จะสิ้นปีแล้วนะครับ 180,000 บาท เบ็ดเสร็จก็ 220,000 แหละ อันนี้ผมพูดถึงเงินที่มีในบัญชีนะครับ ก็บอกอยู่แล้วว่าให้ลบแอปธนาคารออก ให้แฟนมาจัดการเรื่องเงิน และคนที่เป็นแฟนนะครับ ก็รู้ว่าตัวเอง ก็รู้ว่าเมียของตัวเองนะติดพนันเนี่ยไปไว้ใจทำไมครับ เห็นไหมเพราะความไว้ใจนะครับ มันถึงได้เป็นอย่างนี้ คนเล่นพนันนะคิดว่าตัวเองเอาอยู่นะครับ หลังจากเลิกพนันได้แล้ว 6-7 เดือนคิดว่าเลิกได้ขาดแล้ว นี่แหละครับเป็นยังไงพิษสงของพนันออนไลน์ พิษสงของใจตัวเองอ่ะ คุณรู้หรือเปล่า ผมอ่ะศึกษามันมานานแล้ว ถ้าคุณไม่เด็ดขาดจริงๆไม่ 100% จริงๆอ่ะคุณผ่านมันไปไม่ได้อย่างแน่นอน ผมก็ถามน้องว่าจะทำยังไงรอบเนี้ย เราจะบอกกับแฟนเรายังไง น้องบอกว่าคิดไม่ออกเลยพี่คิดไม่ตกคิดไม่จน นั่นแหละครับ34เข้า35กำลังหนักเลยครับ ผมก็บอกกับน้องว่าณตอนนี้เรากำลังเริ่มต้นใหม่นะ ไม่ใช่ว่าเราคิดจะเลิกแบบจริงจังนะ เดี๋ยวผ่านไปอีก 5-6 วันถ้ามีเงินเข้ามาในบัญชีเดี๋ยวเราก็จะต้องเอาใหม่ น้องก็บอกว่า หนูว่าหนูจะไปสัญญา ไปสาบานตามวัดต่างๆว่าจะพาแฟนไปด้วย ผมก็บอกว่าไม่เป็นผลหรอก หนูต้องสาบานกับใจตัวเองแล้วไปสาบานกับแฟนตัวเองเนี่ยให้แฟนตัวเองถือเงิน ให้หมด ให้คุมพฤติกรรมของตัวเราให้หมด ถ้าให้เราถือเงินอยู่อย่างนี้ก็พินาศทั้งหมด ต่อไปจะไม่เหลือร้านเสริมสวยเลย น้องเขาก็บอกว่าพี่ออฟรู้ได้ไงว่าหนูจะต้องกลับไปเล่น ผมก็พูดกับน้องว่าอายุ ดูอายุอย่างเดียว แล้วดู การเล่นของหนูว่าเล่นมากี่ปีน้องคนนี้ติดมา5 ปีมันจะเหลือแล้วครับ ในตอนที่มาหาผมตอนแรกก็มันไม่มีเงินไง แต่รอบนี้มีเงินเป็นแสนนะครับ แล้วพวกเพื่อนๆ เขาก็เล่นสล็อตกันทั้งนั้นเลยเวลาเขาแจกเขาแตกเขาก็ไลน์มาหา บางคนเขาก็อยากหาค่าแนะนำมันก็ไม่แปลก ดูไว้ทุกคน เลิกพนันได้ 7-8 เดือน อันนี้คือเลิกวันต่อวันฟังคลิปของผมทุกวันทำไมถึงหมด 180,000คุณได้มันมากี่วัน คุณได้มันมาเป็นเดือน แต่มันแดกคุณวันเดียว แดกแบบราบคาบเลย เขามีกลไกในการหลอกล่อกินเงินของคุณ เขาเป็น AI เขาเอาความโลภไปฝังไว้ในหัวของคุณ เขาเอาสิ่งล่อใจ เขาเอาอนาคตอันจอมปลอมไปฝังไว้ในหัวของคุณ คุณเองก็อยากได้ ซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วว่า สิ่งที่เขาให้คุณมา สิ่งที่เขานำเสนอ มันไม่อาจจะเกิดขึ้นได้จริง ถ้ามันเกิดขึ้นจริง คุณจะหมดเหรอ ใช่ไหมครับ บางคนฝันอยากได้บ้านได้รถจากพนันออนไลน์ แล้วเป็นยังไงครับ จะต้องขายบ้านขายรถ เพื่อมาใช้หนี้เขา คุณเคยเห็นใครเล่นพนันออนไลน์แล้วได้ซื้อที่ซื้อทางไหม ถ้ามันไม่มีก็ขอให้เลิก คุณเลิกวันต่อวัน คุณเอาตัวเองออกไปจากพฤติกรรมที่เคยชินในแต่ละวัน แค่นั้นก็จบแล้ว คุณเคยอยู่ตรงนี้ในเวลาที่คุณเล่นพนันนะ คุณก็เดินออกไปนะครับ เมื่อเวลานั้นมันมาถึง นั่นคือคุณหนีแล้ว คุณห่างแล้ว แค่นั้นก็จบ ไปออกกำลังกาย ไปทำกิจกรรม ให้แฟนดูแลเรื่องเงิน จะกินอะไรก็ให้แฟนเคลียร์ให้ แค่นี้ก็จบ คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าคุณจะตกเทรน คุณไม่มีแอป แต่คุณมีเงินใช้ โลกเขาก็ไม่รังเกียจหรอก แม่ค้าเขาก็ยอมรับได้ คุณมีเงินสดไปซื้อเขายิ่งชอบ แต่คุณก็อยากจะเท่ อยากจะดูดี อยากจะสแกนจ่าย ไอ้สแกนจ่ายผมไม่ว่าหรอก แต่ที่สำคัญในโอนไปเล่นกับเว็บพนันเนี่ย มันสำคัญที่สุดเพราะทางของคุณน่ะ มันเคยเชื่อมต่อกับเขา มันเคยไปอย่างนั้นจริงๆ ฝากด้วยนะทุกคน โทรศัพท์มือถือแล้วมือของเรา มันเป็นตัวที่จะนำพาให้ชีวิตของเราบรรลัยนะครับ ก็คือเล่นพนันออนไลน์นี่แหละ เพราะฉะนั้นอย่าทำตามใจตัวเอง ถ้าใจอยากก็ต้องฝืนพฤติกรรมของตัวเอง โดยการเอามือไปทำอย่างอื่น อย่ากดโอนไปหาเขาเด็ดขาดนะครับ อันนี้ผมฝากไว้เลย สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ 202,000 แห่งความทรงจำ 220,000ยังเป็นภาพติดตาอยู่จนถึงวินาทีนี้ เลิกพนันได้ 7 เดือน นึกว่าดีแล้ว แต่สุดท้ายก็กลับทางเก่า แล้วก็ไม่เหลืออะไร แล้วก็เครียดณตอนนี้ ยังโกหกแฟนอยู่อีก เอาว่ากันไปนะครับ หวังว่าทุกคนน่ะคงได้อะไรจากคลิปนี้นะครับ อันนี้คือผมลงคลิปด่วนให้เลยนะครับ เพื่อเตือนสติพวกเราทุกคนนะครับ การพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้น การพนันไม่เคยทำให้ใครรวยขึ้น มีแต่จนลงพินาศลง แล้วไม่เหลืออะไร จากคนที่เคยรวย รวยมากๆ แต่วันนี้ต้องกลับมาจนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไม่มีทางที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เลย ถ้าคุณไม่หยุด แล้วยังเล่นต่อ ฝากทุกคนด้วยนะครับ โอเค นั้นผมต้องขอจบคลิป EP ที่ 37 ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ